ค่ะนี่เป็นปั๊ม submerse นะคะ ยี่ห้อดาโกซ่านะคะ ตัวนี้ก็เป็นเครือของโจไดนะคะ อันนี้รุ่นที่เราเอามานะคะก็จะเป็นรุ่นบ่อสามนะคะสำหรับบ่อสามนิ้วขึ้นไปนะคะ สาม ดี เอส หกจุดศูนย์ทับสี่สิบขีดหกสิบทับห้าร้อยห้าสิบนะคะค่าแรงดันอยู่ที่ สี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์ outlet นิ้วครึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นปากทางออกนิ้วครึ่งนะคะ แต่สำหรับบ่อสามนะคะ รุ่นผอมนะคะ แต่ปากนิ้วครึ่งนะคะ แปดร้อยถึงสามพันห้าร้อยรอบนะคะ ห้าร้อยห้าสิบ วัตต์นะคะ head สูงสุดอยู่ที่ สี่สิบ เมตรนะคะปริมาณน้ำสูงสุดที่ หนึ่งร้อย ลิตรต่อนาทีนะคะ เจ็ดใบพัดนะคะ ตัวนี้ก็ตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่เป็นบ่อเล็กๆบ่อเก่านะคะ บ่อสามนิ้วนะคะ ขึ้นไปนะคะ ก็สามารถต้องการใช้น้ำเยอะหน่อยนะคะ แต่ว่าบ่อมันจำกัด อ่าโอเคนะคะ ตัวนี้เหมาะเลยนะคะ แล้วก็กล่อง control นะคะ เป็น ทรงใหม่นะคะ สีเงินเงินนะคะ อันนี้ก็เป็นของโรงงานโจไดนะคะ การต่อแผง สามร้อย วัตต์ สามร้อยสามสิบ วัตต์ อนุกรม สามแผงนะคะ หรือไม่เกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์ได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้เป็นรุ่น high volt นะคะ ของโจไดก็จะเป็นรุ่น high volt ทั้งหมดนะคะ ลูกค้าต้องการใช้รุ่นประหยัดก็ทางโจไดก็ผลิตมาให้นะคะ ตัวนี้เขาก็ผลิตหลากหลายให้ตอบความต้องการของลูกค้านะคะ ที่ลูกค้าต้องการว่า ใช้ปั๊ม ดี ซี แต่ว่ามีงบจำกัด หรือว่าต้องการที่ว่าเขาจำกัดงบมาแล้ว หรือว่าต้องการให้มันถูกลงคุ้มต้นทุนของลูกค้า รุ่นนี้ก็ตอบโจทย์นะคะ สำหรับท่านใดที่ต้องการปรึกษาอะไรก็แจ้งทางร้านได้เลยนะคะ ทางร้านยินดีให้บริการนะคะ